ต่อตามแนวนะครับเว้นช่องว่างช่องว่าง ตามเต็นท์เลยนะฮะ
อ๋อเหรอเออ
เว้นระยะห่างด้วยครับ ระยะห่างกันด้วยนะครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่ผู้ใดครับ รถยนต์ที่จอดอยู่ฝั่งขวามือครับของผู้ใดมั้งครับ
รับไปเลยครับหนึ่งชุดครับ เดี๋ยวรอกันครับ ครับต่อเลยครับหนึ่งคูปองหนึ่งชุด
นะครับ มากันหนึ่งรถนะครับ หนึ่งชุดหรือกี่ชุดครับหนึ่งชุดก็เออ
สุเทพหยิบไปเลยครับหนึ่งชุดครับแล้วออกทางซ้ายเลยนะครับ
เออทางมาถึงแล้วนะครับเชิญครับ ประธานสภาเทศบาลตำบลสามชุก
เดี๋ยวก็ทางนี้เลยครับทางนี้เลยครับ
ไปวางข้างในก่อน
ระวังนี้ก็ออกทางออกก่อนครับคนอื่นได้มารับครับ
เออครับเจ้ากับข้าวสารหนึ่งกระสอบปลากระป๋องหนึ่งแพ็คนะครับ นะครับ และผู้ใหญ่ฝันธิดาจัดทองผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ ก็ด้วยรักและห่วงใยครับ ให้ความสะดวกแก่พี่น้องประชาชน เอาหมู่ที่สามหมดหรือยัง เออ ข้าวสารหนึ่งกระสอบ ปลากระป๋องหนึ่งแพ็คนะครับ
สี่แถวเขตย่านยาว ที่ผู้ใหญ่บ้าน หมู่เก้านะครับไป เป็นตัวแทนรับมอบ จากท่านประธาน รอบเดียวใช่ไหม
ออกทางซ้ายเลยครับออกทางซ้ายเลยครับเดินห่างกันประมาณสองเมตรนะครับห่างกันสองเมตรนะครับเดินห่างกันสองเมตรนะครับ
มาเดินมาเลยครับเดินมาเลยครับเชิญเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊บรอปั๊บอีกเชิญเลยครับสองชุด เดี๋ยวเราแป๊บนึง
คือต้องการช่วยเหลือชาวบ้านผู้ยากจน
เชิญครับเชิญครับ
และก็ต่อต้านไวรัส
เออ
โควิด ด้วยกันครับจุดประสงค์คือนี่ก็แจกข้าวสาร จำนวนหนึ่งกระสอบห้ากิโลแล้วก็ปลากระป๋องหนึ่งแพ็ค โหล หนึ่งแพ็คครับ แล้วก็มีพี่น้องประชาชนได้มาร่วมกับพรรคพวกด้วยมาร่วมแจก
เออเชิญครับท่านที่มารับของแจกนะครับ
กับผมด้วยกัน ครับ แล้วการแจกนี่ก็ผมก็ให้ทิ้งระยะกันละ คนละหนึ่งเม็ดหรือสองเม็ดครับ
เออ
ครับแจกทีละหนึ่งคนครับมาทีละหนึ่งคนหนึ่งคนครับ
เออ
ตอนละหมู่เราก็ไปให้บางบางหมู่เราก็ให้ไปแจกกันเอง ไปแจกกันทิ้งตามบ้านตามที่ชุมชนที่ยากจน
เออ
ก็ ต้องขอขอบคุณหน่วยงาน
เอาหยิบไปเลยหยิบเลยหยิบเองเลย
ทาง เทศบาลก็ดีต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ด้วยรักและห่วงใยจากใจ
ครับ